บทสวดยอดพระกันไตรปิฎกต้นฉบับเดิมมีทั้งหมด27ตอนและความหมายสำหรับผู้ฝึกใหม่พระคถายอดกันพระไตรปิฎกตอนที่11อิติปิโสภะควาโสตาอารหัตตะปฏิพระระ ธาตุสัมมาทิยานะสัมปนโนอิติปิโสภะขวา,าสกิทาคาอรหัตตะปฏิภะระธาตุสัมมาทิยานะสัมปนโนอิติปิโสภะขวา,าอาณาคาอรหัตตะปฏิภะระธาตุสัมมาทิยานะสัมปนโนพระคทาายอดกันพระไตรปิฎกตอนที่สิบสอง กุศลธรรมมาอิตปิโสภกควาอาอายาวัชิวังพุทธังสระนังจฉามิชมภูทิปัญญาจะอิสรูกุศลาธรรมมานาโมพุทธยะนาโมธรรมยะนาโมสังขยะปัญจพุทธานาม,ามิหังอาปามะจุปะทีมะสังอังคุสังวิทาปุกยปะอุปสัสชะ สุเฮปาสายะโสโสสักษอะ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 นิเตชะสุนีมะภูจนาวิวีอะสังวิสุลปุสะภะภะอิสวาสุสุสวาอิกุศลาธรรมาจิตติวิอติพระคถายอดพระกันไตปิฎกตอนที่13อิติปิโสพควา อรหังอะอายาวัชิวังพุทธังสระนังคัจฉามิสาภูทิปัญญาจะอิสรุธรรม,มาพระคถายอดพระกันไตรปิฎกตอนที่สิบสีกุศลธรรม,มานันทวิวังโกอิติสัมมาสัมปุโสุขาราโนยาวัชิวังพุทธังสระนังคัจฉามิ ตาตุมหาราชิกาอิสรูกุสลธรรมมาอิติวิชาจารณะสัมปันโนออุยาวชิวังพุธทธังสรนังคัจฉามิตาวะติงสาอิสรูกุสลธรรมมานันทะปัญจสุขตูรูกะวิถูมหาเอโอยาวชิวังพุทธ ทังสรนังคัจฉามิยามาอิสรูกุศลธรรมมาพรหมมาสัทธะปัญจะสัตตะสัตตาปารมีอนุตรูยะมากะยาวชิวังพุทธังสรนังคัจฉามิพระคถายอดพระกันไตริดกตอนที่สิบห้าตุสิตาอิสรูกุศลธรรมมา ปุกกยปาปะปุริสธรรมมาสารถิยาวัชิวังพุทธังสรนังคัจฉามิ